สวัสดีครับ มาพบกับบีมจากช่อง DEKTIDGAME กันอีกเช่นเคย และวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครในเกม LoL Wild Rift ด้วยตัวละครที่เราจะแนะนำในวันนี้เป็นสายเวทที่มีพลังทำลายล้างสูง แต่บางไปนิดหน่อย ก็คือตัวนี้เลย Ahri และต้องบอกก่อนว่าตัวละครนี้ ความยากในการเล่นจาก
Stand in my way.
ห้า ดาวให้ สาม ดาวเลยครับ เพราะมันบางมากและโดนทุบเป็นว่าเล่น แต่ในด้านพลังการโจมตี และพลังเวทมนต์ถือว่าโหดมากๆ โดยเป็นฮีโร่ที่คอยทำ damage ให้กับคนในทีม และปิดฉากการฆ่า และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเก่งขนาดไหนไปดูกันเลยครับ โดยในเรื่องของ Ahri เธอเกิดมาพร้อมกับพลังที่สัมพันธ์เชื่อมโยงกับเวทมนต์ของโลกแห่งวิญญาณ สาววาทายาผู้มีรูปร่างหน้าตาคล้ายจิ้งจอกและเต็มไปด้วยปริศนาอันลึกลับ โดยเธอนั้นกำลังหาจุดที่เหมาะสมสำหรับเธอในโลกใบนี้ หลังจากได้กลายเป็นนักล่า ด้วยความกึ่งจำใจ และความเข้าอกเข้าใจของผู้อื่น นับตั้งแต่เข้ามาอยู่ในสังคมมนุษย์ Ahri จึงมีนิสัยชอบหลอกล่อกล่อมอารมณ์ของเหยื่อก่อนลงมือสูบแก่นพลังชีวิตของพวกเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเห็นภาพความทรงจำและความรู้สึกนึกคิดของวิญญาณแต่ละดวงที่นางเสพเข้ามา โดยสกิลติดตัวของเธอ Western Gaze โดยมีผลทำให้ Ahri ที่ใช้สกิลโดนแชมเปี้ยน สอง ครั้งในระยะเวลาสั้นๆ เธอจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีกด้วยสำหรับสกิลโจมตี สกิลที่ หนึ่ง Orb of Deception โดย Ahri จะส่งลูกแก้วของเธอออกไป แล้วดึงกลับสร้างความเสียหายเวทในเส้นทางที่ไป และสร้างความเสียหายจริงในเส้นทางที่กลับมา หลังจากที่สกิลยิงโดนศัตรูครบจำนวนหนึ่งลูกแก้วลูกถัดไปของ Ahri จะเพิ่ม เอช พี ของเธอ นอกจากนี้ Ahri จะได้รับแต้มสะสมของ Ancient Theft เมื่อเธอใช้สกิลโดนศัตรูอีกด้วย โดยแต้ม Orb of Deception ที่มีการโจมตีครั้งถัดไปของ Ahri ถ้าโดนศัตรูจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของเธอได้ทันที สกิลที่ สอง Ahri Foxfire โดย Ahri โดยจะปล่อยลูกไฟจิ้งจอก สาม ลูกที่จะทำการล็อกเป้าหมายถัดไป และสร้างความเสียหายทางเวท โดยศัตรูที่โดนลูกไฟจิ้งจอกทั้งหลายลูกจะได้รับความเสียหายเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับทุกๆ ลูกไฟที่เข้าลูกแรก โดยสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรู หนึ่ง ตัวได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หน่วย โดย Foxfire จะเล็งแชมเปี้ยนที่เพิ่งถูก charm ไป แล้วจึงเล็งศัตรูที่ถูก Ahri โจมไปเมื่อเร็วๆนี้ แต่ถ้าหาก Foxfire ไม่สามารถหาเป้าหมายดังกล่าวได้ มันจะเล็งเป้าหมายไปที่แชมเปี้ยนก่อน แล้วจึงเล็งศัตรูที่อยู่ที่ใกล้ที่สุดนั่นเองครับ สกิลที่ สาม Ahri Seduce โดย Ahri จะส่งสูบที่สร้างความเสียหาย และสะกดศัตรูที่โดน โดยสามารถหยุดการเคลื่อนไหวจากสกิลประเภทเคลื่อนที่ได้ทันที และทำให้พวกเขาเดินเข้าหาเธออย่างไม่มีพิษสง เป้าหมายจะได้รับความเสียหายเพิ่มจาก Ahri ชั่วขณะ โดยจะสร้างความเสียหายทางเวท และสะกดศัตรูตัวแรกที่โดนทำให้ศัตรูเดินเข้ามาหา Ahri อย่างช้าๆ เป็นเวลาสูงสุด สอง วินาที นอกจากนี้ศัตรูที่โดนสกิลนี้จะได้รับความเสียหายจากสกิลของ Ahri เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สกิลสุดท้าย Ahri Tumble สกิลนี้จะสามารถทำให้ Ahri พุ่งไปข้างหน้า พร้อมกับปล่อยกระสุนวิญญาณ สร้างความเสียหายกับศัตรูบริเวณรอบข้าง สามารถไล่ได้ สาม ครั้งก่อนที่จะติด cooldown โดยสามารถพุ่งไปได้อย่างรวดเร็ว และยิงกระสุนวิญญาณออกมา โดยสกิลจะสร้างความเสียหายทางเวท เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแชมเปี้ยนจิ้งจอกสาวพราวเสน่ห์ตัวนี้ และถ้าหากอยากทราบข้อมูลแชมเปี้ยนด้านไหน สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ และในวันนี้บีมก็ขอฝากช่อง DEKTIDGAME ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ